สำหรับวิธีการเชื่อมต่อกล่อง True ไอ ดี เข้ากับลำโพงบลูทูธนะครับซึ่งลำโพงบลูทูธของเราก็มีสองยี่ห้อด้วยกันวางอยู่แล้วนะครับเป็น Marshall อันหนึ่งนะครับแล้วก็ jbl อันหนึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับหน้าแรกของกล่อง True ไอ ดี หลังจากที่เราเปิดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะผมขออนุญาตถ่ายนี้ด้วยมันจะได้ชัดเจนเนาะ โอเคจากนั้นท่านผู้ชมก็เลื่อนไปนะครับด้านบนสุด อ่าเลื่อนมานะครับเลื่อนมาหาฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็กดเข้าไปปึ้ง จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาหาหัวข้อที่เขียนว่า นี่นะครับรีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับตรงนี้กดปึ้งเข้าไป จากนั้นกดเพิ่มอุปกรณ์นะครับตรงนี้ปึ้งเข้าไปอ่ากดตรงกลางนะโอเคหมด กดโอเคตรงนี้เลื่อนซ้ายขวาก็ปกติ อ่าจากนั้นเขาก็จะค้นหาอ่าลำโพงบลูทูธซึ่งเรายังไม่ได้เปิดเขาก็ค้นหาไม่เจอเนาะเราก็มาเปิดลำโพงบลูทูธของเรานะครับอันนี้จะเป็นสาธิตของ Marshall ก่อนนะครับ Marshall เราก็เปิดเข้าไปอันนี้คือการเชื่อมต่อครั้งแรกเลยมันจะมีปัญหาแน่นอน อ่าจากนั้นท่านผู้ชมก็กดไปที่ ปุ่มตัวนี้นะครับปุ่มเล็กๆเนี่ยกดค้างนะครับ นี่ให้ไฟตรงลำโพงบลูทูธกระพริบอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วทีนี้ก็ รอดูจากฝั่งนี้ถ้ามันไม่ขึ้นเรากดกลับก่อน แล้วกดเพิ่มอุปกรณ์เสริมใหม่ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ นี่นะครับ Stand More ทู นะครับเป็นลำโพง Marshall ของผมเองชื่อบลูทูธของเขาก็คือ Stand More ทู นะครับขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็เลื่อนมา เลื่อนมาด้านล่างเนาะอยู่อย่างนี้เมื่อกี้เราก็อ่ะเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วกดโอเค กำลังจับคู่ อ่าแล้วก็กดจับคู่ครับ นี่เสียงก็ดังแล้วนะครับ ไฟกระพริบก็จะนิ่งแล้วนะครับทีนี้จากนั้นเราก็กดกลับเลยนะครับ แล้วก็ไปลองเทสดูนะครับ เดี๋ยวลองฟังเพลงดู
ใช้ชีวิตแบบจุกๆ เหมือนที่เคยคิด เพราะชีวิตคิดแล้วต้องใช้
นี่เวลาเราจะเพิ่มเสียงเราเพิ่มที่นี่นะครับ ว่าอยู่นู่นมันก็จะขึ้นด้วยเห็นไหม โอเคก็เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับลำโพง Marshall Stand More ทู ของเราก็เชื่อมต่อกับกล่อง True ไอ ดี นะครับเสียงก็จะมาที่นี่ที่เดียวเนาะเสียงจากทีวีไม่มีแล้วนะครับอ่ะทีนี้ลองมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น jbl Charge Essential เนาะ เราก็กดไปที่ หน้า Home นะครับหน้า Home ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ ฟันเฟืองเหมือนเดิมครับ ตรงนี้เห็นไหมอ่ะกดฟันเฟือง แล้วก็กดเลื่อนลงมาเหมือนเดิมครับหาหัวข้อที่เขียนว่า รีโมทและอุปกรณ์เสริม แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์เสริมนะครับเดี๋ยวเปิดที่นี่ก่อน นี่ลำโพงของเราเปิดแล้วนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปที่บลูทูธตรงนี้นะครับสัญลักษณ์บลูทูธ นี่ให้มัน standby นะครับ แล้วเรากดเพิ่มอุปกรณ์ที่นี่ กดตรงโอเคนะเมื่อกี้กดตรงนี้ เดี๋ยวเขากำลังค้นหานะครับ นี่ระบบมันจะจำอันเก่าก็คือ Stand More ทู ไว้ แต่เดี๋ยวจะมีอันใหม่นี่มาแล้วนะครับ ก็คือลำโพงของเรา สอง ตัวนะครับ ตอนนี้ก็คือเชื่อมต่อกับกล่อง True ไอ ดี ไว้แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ว่าเราจะใช้อันไหนนั่นเองนะครับท่านผู้ชม อ่าเราใช้เป็น jbl บ้าง jbl Charge Essential นะครับ อ่าแล้วก็จับคู่นะครับ กดโอเคตรงนี้ อ่าทำงานแล้วนะครับ แล้วเรากดกลับ ตอนนี้ ตอนนี้เปลี่ยนไปฟังเป็นของ jbl แล้วนะ นี่ฝั่งนี้ก็ไม่ทำงานแล้วนะครับ มันเชื่อมต่อ สอง เครื่องพร้อมกันไม่ได้นะครับ ก็เลือกเอาเครื่องใดเครื่องหนึ่ง โอเค อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับลำโพง สอง ตัวนี้นะครับ มีทั้ง Marshall แล้วก็ jbl เนาะ ถ้าเกิดว่าใครฟังเสียงจากโทรทัศน์ของเราแล้วมันไม่เสนาะหูไม่ไพเราะก็ลองซื้อลำโพงบลูทูธดีๆสักอันมานะครับ มันจะง่ายต่อการชมภาพยนตร์หรือฟังเพลงเนาะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะ คลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ